กล่าวสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมคลิปวันนี้เราอยู่เกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้ โดยในช่วงนี้ผมก็จะมีวันหยุดชดเชยที่เป็นวันหยุดยาว บอกได้เลยว่าช่วงวันหยุดนี้แหละคือช่วงเวลาที่ดีมากเลยผม เพราะว่าตัวเกมเนี่ยมีกิจกรรมมาเยอะมาก จะมีกิจกรรมอะไรบ้างนั้นก็มาดูกันเลย มาเริ่มกับกิจกรรมแรกเลยผมในวันที่ สี่ ถึงวันที่ เจ็ด แต้ม อี เอ็กซ์ พี Level ปืนของเราผมจะคูณ สอง ใครที่กำลังมีปัญหาในเรื่องของการอัพเลเวลของตัวปืนเนี่ยบอกเลยว่าช่วงนี้ผมได้เวลาแล้วในการฟาร์มเลเวลของตัวปืนให้เต็มที่ผม และตอนฟาร์มอย่าลืมกดในส่วนของตัวบัตร อี เอ็กซ์ พี คูณ สอง ด้วยนะ ก็จะมี สอง แบบแบบครั้งกับแบบวัน ก็ให้กดไปเต็มที่เลยผมเราสามารถคูณได้สูงสุดถึงคูณ สี่ ก็เลยทำให้ปืนหนึ่งกระบอกผมเราสามารถที่จะทำให้เวลตันได้ภายในไม่เกิน หนึ่ง ชั่วโมงเท่านั้นผมสำหรับคนที่ทำตามตามทริคของพริงนั่นเองนะ เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมกดบัตรแล้วก็ไปปั๊มกันนะสำหรับคนที่อยากจะอัพเลเวลปืนไวๆและสำหรับใครที่กำลังคิดว่าเอ๊ะเราจะปั๊มเลเวลปืนด่านไหนดีผม ในตอนนี้ล่าสุดครับผมตัวเกมมีการอัปเดตโหมด Arcade เพิ่มเติมเข้ามา นั่นก็คือโหมด สิบ วี เอส สิบ ในด่าน Shipment เนื่องด้วย อี เอ็กซ์ พี ของตัวปืนผมจะเพิ่มได้เร็วที่สุดก็คือเราต้องใช้ปืนกระบอกนั้นผมในการฆ่าผู้เล่น แล้วโหมด Shipment เนี่ยมันเป็นด่านที่อยู่ในขนาดเล็กแถมยังมี สิบ วี เอส สิบ ด้วย ถ้าเกิดว่าเราจะฆ่าผู้เล่นด้วยกันเองเนี่ยไวมากๆเลยผม นี่เลยเป็นด่านที่พี่ลิงเนี่ยแนะนำที่สุดในการปั๊ม อี เอ็กซ์ พี ในช่วงนี้ผมประเดิมมาด้วยกับกิจกรรม อี เอ็กซ์ พี คูณ สอง ด้วยเนี่ยบอกเลยว่าแป๊บเดียวเท่านั้นผมเวลตันแบบโคตรเร็วมากๆ เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมเล่นกันนะสำหรับคนที่อยากจะปั๊มเวลปืนนะ แล้วก็ตามมาด้วยกิจกรรมตัวใหม่ผมที่เพิ่มขึ้นมา สอง กิจกรรมเป็นกิจกรรมเสริมในช่วงวันหยุดนี้ผมจะมีระยะเวลาในการทำประมาณ สี่ วันด้วยกันนะ ก็จะมีตัวแรกกับผมกับวันหยุดลุยแหลกแจกสยามสลัตตา โดยสำหรับใครผมที่พลาดอุปกรณ์สยามสลัตตาในการทำครั้งที่แล้วเนี่ยตอนนี้ตัวเกมกลับมาอีกครั้งหนึ่งผมให้เราเนี่ยสามารถทำเพื่อรับอุปกรณ์ที่เป็น skin พิเศษสยามสาตาได้ก็จะมีปืน เอ็ม ซี มีปืนไทย ยี่สิบห้า และมีปืน เอ็ม เอส เอ็ม ซี ผมสามกระบอกหลักที่เป็นลายสยามสาตรานะก็สามารถที่จะกลับมาวนทำกันได้อีกครั้งหนึ่งแล้วนะ โดยสำหรับวิธีการแลกของรางวัลนะผมให้เราทำการเก็บสะสมในส่วนตัวไอเทมไม้ไผ่ไขว้ โดยสำหรับเจ้าตัวไอเทมภารกิจตัวนี้ผมเราจะได้จากภารกิจสงกรานต์ก็คือภารกิจอีกภารกิจหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆกันนะ โดยรวมวิธีการทำภารกิจนี้เนี่ยก็จะมี login สองวัน login สามวัน login สี่วัน เล่นกับเพื่อน ห้า คน เล่นกับเพื่อน สิบ คน ชนะ ห้า ครั้งใน rank mode ชนะ สิบ ครั้งใน rank mode ชนะ ห้า ครั้งในโหมดไหนก็ได้ ใช้ Operator Skill ห้า ครั้ง ใช้ skill ของอาชีพ Class บี อาร์ ห้า ครั้ง login สะสมหนึ่งวัน แล้วก็ใช้ Score Streak ห้า ครั้งครับผม ในส่วนตัวไอเทมทั้งหมดที่เราจะได้รับครับผมเราจะได้อยู่ที่ประมาณ สามร้อย ของตัวไม้ไผ่ไขว้และถ้าเกิดว่าการที่เราจะสามารถแลกไอเทมที่เป็นปืนได้เนี่ยเราสามารถแลกสูงสุดนะผมปืนได้ทั้งหมด สอง กระบอกด้วยกันนะเพราะฉะนั้นก่อนแลกครับผมเราก็ต้องคิดดีๆว่าเราอยากได้ปืนกระบอกไหนก็เก็บแลกกระบอกนั้นนั่นเองนะ และต่อมากับอีกหนึ่งกิจกรรมเสริมของผมที่มาพร้อมกับโหมด Arcade ใหม่ Shipment สิบ วี เอส สิบ ของรางวัลที่จะมีในกิจกรรมนี้ผมก็จะมีปืน เอส เอ็ม อาร์ เอส skin ลายใหม่ มีปืน เอ็ม ดับเบิลยู หนึ่งหนึ่ง ลายใหม่ มีปืน Arctic ห้าสิบ ลายใหม่ที่ผมที่ลายเนื้อ เอ ห้า แล้วก็ของรางวัลใหญ่สุดของผมจะเป็น เอช วี เค สามสิบ ที่อืม skin นี้นี่ก็ถือว่าโอเคเลยผมสวยงามอยู่สำหรับ เอช วี เค สามสิบ นะ และในส่วนของภารกิจที่เราจะเก็บแต้มแรกได้ผมต้องใช้ทั้งหมด แปดสิบ แต้ม ตัวภารกิจก็จะมีเล่นในโหมดของ สิบ วี เอส สิบ หนึ่ง แมตช์ สาม แมตช์ ห้า แมตช์ สิบ แมตช์ สิบห้า แมตช์ ฆ่าผู้เล่นด้วยปืนสาย Assault Rifle สิบ คน ฆ่าผู้เล่นด้วยปืน เอส เอ็ม จี สิบ คน ฆ่าผู้เล่นปกติ ยี่สิบ คน ห้าสิบ คน แล้วก็ชนะในโหมด สิบ วี เอส สิบ เนี่ย สาม รอบด้วยกันนะ แต่เพราะฉะนั้นผมเราก็มาจัดเซตกันก่อนว่าการที่เราเนี่ยอยากจะปั๊มเลเวลปืนให้เร็วๆเนี่ยเราควรจะจัดเซตประมาณไหนนะ ก็ไปดูกัน ในส่วนของไอเทม score streak ผมแนะนำว่าให้เอาตัว ยู เอ วี แล้วก็ Counter ยู เอ วี ไปผม เพราะว่ามันจะได้ assist เนื่องด้วยการที่เราได้ assist ผมจากเพื่อนสังหารเนี่ย EXP จะเด้งเข้าปืนของเราครับผม เพราะฉะนั้นก็เป็นวิธีที่เราจะสามารถเพิ่มเลเวล EXP ของตัวปืนเนี่ยได้แบบเร็วและก็ก้าวกระโดดมากๆ ตามมาด้วยอีกชิ้นหนึ่งที่เหลือผมอันนี้ก็อยู่ที่ความสบายใจเลยผมจะเป็นรถช็อค อาร์ ซี ก็ได้หรือว่าอาจจะเป็นตัว sentry gun ก็ได้แต่พี่ลิงแนะนำว่าควรเอาเป็นตัวที่มี score streak แต้มน้อยๆผมหรืออาจจะเป็นตัว care package ก็ได้เหมือนกันเผื่อโชคดีสุ่มในส่วนตัว score streak ดีๆมาใช้งานนะ สีแดงเนี่ยเอาไปตามความชอบของแต่ละคนได้เลยผมชอบอันไหนก็ถนัดปืนแบบไหนก็ใส่ให้ตรงสายการเล่นนะ และในส่วนของตัว perk กับผมสีเขียวเนี่ยก็แนะนำว่าเอาตัวป้องกัน เอ ไอ ไปด้วยกันนะเพราะว่าด่านนี้เนี่ยจะเจอคนตั้งป้อมค่อนข้างเยอะนะถ้าเกิดไม่มีตัวนี้ช่วยเนี่ยเราจะโดนป้อมยิงตายบ่อยมากนะ และสำหรับสีฟ้าผมมันก็แน่นอนอยู่แล้วว่าเราต้องการใช้ score streak บ่อยๆก็ต้องใช้ตัวเพิ่มคะแนนจากการสังหารศัตรู เพราะฉะนั้นผมแล้วก็ไปดูกันดีกว่าผมในโหมด สิบ วี สิบ ในด่าน Shipment ตอนกดเข้ามาเนี่ยมันจะสุ่มโหมดการเล่นนะผมมันก็จะมี สาม โหมดหลักๆ ก็คือโหมด Team Deathmatch โหมด เอ บี ซี แล้วก็โหมด Hardpoint ซึ่ง สาม โหมดนี้เนี่ยก็สามารถเก็บเลเวลได้หมดเลยนะ แต่ถ้าเกิดว่าจะให้ดีเนี่ยก็แนะนำว่าเป็นตัว Hardpoint กับตัว เอ บี ซี แล้วกันนะที่เราสามารถฆ่าได้เรื่อยแบบไม่มีจำกัด แล้วก็ในส่วนของตัวเซตที่พี่ลิงมาเนี่ยพี่ลิงไม่ได้เอาเซตที่เก็บเลเวลปกติมานะเอาเซตฆ่ามาครับผม <laughs> เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่ลิงค่อยไปเก็บ อี เอ็กซ์ พี นอกรอบไปกัน ตอนนี้อัดคลิปอยู่ก็เลยแบบว่าจัดเซตแบบเน้นฆ่าไว้ก่อน เน้นฆ่าไว้ก่อนระเบิดไฟอย่างนี้เนี่ยบอกเลยว่าใช้เยอะมากครับผม อุ้ยยิงยิงจุกยิงจุกพยายามใช้ระเบิดไฟบ่อยๆนะ เพราะว่าระเบิดไฟเนี่ยคือค่อนข้างสำคัญนะผม คือมันจะช่วยทำให้เราเนี่ยสามารถยึดจุดยึดฐานได้ค่อนข้างง่าย ค่อนข้างง่ายโยนไปตะวันหนึ่งที ซ้ายมา ขวามายิงอัด <laughs> ไม่รู้เขามาด้านไหน อุ้ยโดนยิงโดนยิง มาซ้ายมาซ้าย ขวาก็มา ยังไงเอ่ยขวา โอเค เรียบร้อย อ่าสองจุด เฮ้ยมักกี้โอ้โห จะกดยิงกดยิงไม่ทันเนี่ย คือเล่นโหมด เอ บี ซี ในโหมดเนี้ย คือมันทำเราสามารถฆ่าได้เรื่อยๆผมทำให้เราเนี่ยคือแบบปั๊มเวลปืนแบบโคตรง่ายครับผม อุ้ยแตกแตกอือหือ ยังไงเอ่ย ยังไงเอ่ย โอ้โห มาเยอะจัด มาเยอะจัด แตกไปอีกสอง เข้าบ้านเข้าบ้านนะแตกไปอีกหนึ่งครับ ในส่วนของการใช้งานของตัว Operator Skill เนี่ยถ้าเกิดว่าใครจะปั๊มเวลเนี่ยพี่ลิงก็แนะนำว่าไม่ต้องกดใช้เลยก็ได้นะเพราะว่าเวลา Operator Skill ฆ่าได้เนี่ย อี เอ็กซ์ พี ที่เราได้ผมมันจะเด้งเข้าตัวละครนะมันไม่ได้เด้งเข้าตัวปืนนะอ่าก็เป็นคำแนะนำอย่างหนึ่งครับผม มากดไปตรงกลางนี่แหละ <laughs> อุ้ยอุ้ยยิงปาดมาสองสามปาดไม่ทันครับผมตั้งป้อมรอไปนิดนึง โอ้ยตานี้มีคนจะยึด A มีคนจะยึด A ยังไงยังไงโอเคเพื่อนเคลียร์ได้แล้วไม่มีปัญหา โยนระเบิดไปกันนิดนึง มาดิครับก็มาดิครับแตกหนึ่งดิก็มาดิครับยังไงอีกสองครับ last shot เอ้าตายหมดแล้ว <laughs> ซ้ายก็มา จะเอ๋ก็มาดิครับมาไหมอ้าวตายสองโอ้โหเพื่อนจะเป็นงานมาก จังหวะนี้ easy สุดๆ แตกไปอีกหนึ่งครับ โอ้โอ้โห reload ช้าไปนิดนึงเสียดาย เมื่อกี้นี่แบบว่าอยู่ตรงหน้าต่อตาโอเคเคลียร์ไปหนึ่ง เคลียร์ไปสอง ในส่วนของฮอเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยใช้ตอนรอบสองแล้วกันนะเพราะว่าดูจากลักษณะเนี่ยรอบแรกของเราเนี่ยน่าจะแบบสบายๆแล้ว แตกไปอีกหนึ่งครับ อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนมาดิครับก็มาดิครับอุ้ยแหลกแหลกโอ้โอ้ เพื่อนด้านซ้ายเพื่อนใจเย็นๆใจเย็นๆเฮ้ยเฮ้ย B โดน B โดน B โดน อืม A ก็โดน A ก็โดน B ก็โดนยังไงเนี่ย <laughs> เอาล่ะต้องไปกันคนละด้านเลยผมจังหวะนี้เดี๋ยวเรากันด้าน B ไปก่อนโดนไปหนึ่งทีอย่างน้อยก็โยนไปดิครับอย่างน้อยๆเขาก็ยึดไม่ได้นะครับจังหวะนี้ รีบไปเสียบด่วนครับจังหวะนี้ B อุ้ยมาก็แตกดิครับมาอีกสองคนสามคนทันไหมสามคนเออ triple kill ไปอุ้ยโดดโดดหลบโดดหลบ ยิงโฟร์ kill ไปโอเคเออ <laughs> จ้ะ เรียบร้อยโอ้โหสกอร์จะได้อยู่แล้วเมื่อกี้นิดเดียว อืมเร็วมัวมากมัวมากนี่คือแบบถ้าเกิดว่าเล่นตามปกติแล้วฟาร์มเวลปืนนี่คือแบบฆ่ากันเยอะขนาดนี้นี่คือแบบปืนเวลพุ่งกระฉูดเลยนะคือแบบยิงกันด้วยไม่สนไรอ่ะหันหน้ามาแป๊บเดียวเจอกันหันหน้าแป๊บเดียวเจอกันอ่ะ <laughs> เร็วจัดๆเร็ว เอ พี ปืนก็ขึ้นเร็วจัดๆเหมือนกันนะ แน่ แน่ยังดื้อยังดื้อยังไงยังไงอุ้ยอุ้ย B จะโดน B จะโดนโอ้โหเยอะจัดเยอะจัดโอเคก็จบไปสำหรับครึ่งแรก มาครึ่งหลังนี่แหละ เสร็จแน่นอนเพราะว่าเรามีฮอ <laughs> เดี๋ยวเราปล่อยฮอใหญ่ใส่หน้าไปทีหนึ่งครับผมบอกเลยว่ามีจุกแน่นอน เอาไปดิหนึ่งลูก อุ้ยดันเร็วดันเร็วดันเร็วมาก็แตกไปสองเลยครับขอแล้วกันนะจุดเนี้ย ยึดทั้ง A ยึดทั้ง B แล้วก็ ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกิดมาอย่างนี้เลยเหรอ <laughs> ไม่ไหวแล้วจังหวะนี้ ต้องยิงแล้วครับผมให้เพื่อนเรายึดจุดได้ไม่งั้นเดี๋ยวเพื่อนยึดจุดไม่ได้ปล่อยไปฮอยิงตุ๊บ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 โอ้ใครเรียกฮอด่านนี้ได้อะบอกเลยว่าโคตรได้เปรียบครับผมเพราะว่าเราสามารถที่จะคุมโซนได้หมดเลยนะเพราะแผนที่มันขนาดเล็กนะ แผนที่มันขนาดเล็กปุ๊บเนี่ยคือมันก็ฆ่าง่ายด้วยแหละ เนี่ยคือแป๊บเดียวนะผมเพื่อนคุมโซนได้หมดไม่มีปัญหาถ้าเกิดอีกฝั่งหนึ่งเขาไม่เตรียมของมาแก้เนี่ยคือแบบตาย <laughs> แต่เกิดว่าจะเล่นเก็บเลเวลเนี่ยก็ไม่ควรที่จะเอาตัวฮอมานะ ควรเอาพวก ยู เอ วี Counter ยู วี มามากกว่านะ เพราะมันจะเล่นง่ายกว่า เฮ้ยมีคนจะยิงมีคนจะยิงเหรออ้าวไม่ได้ยิงหรอกครับ ยิง missile อัดไปดีครับ จังหวะนี้ตุ้ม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  ตาหนึ่งเนี่ยเราสามารถที่จะฆ่า kill ได้เกินหนึ่งร้อย kill ครับผม ถ้าเกิดว่าใครที่กะจังหวะในการเล่นดีๆนะ อือหือฮอแตกฮอแตก โอเค ไม่เป็นไร อุ้ยอุ้ย A โดน A โดน A โดน อือหือต้องไปยึด A คืนเออ อุตส่าห์ลุยตั้งนานเพื่อนทำอะไรอยู่เนี่ย โอ้โห เยอะจัด เยอะเยอะจัด เยอะจัด อุ้ยระเบิดระเบิด เออ <laughs> โอ้เนี่ยคือแบบความมันของด่านเล็กๆ แล้วก็เล่นสิบต่อสิบ <laughs> มันก็มันอย่างเงี้ยแหละ <laughs> โอเค ตอนนี้ซีว่างแล้วผมเอ้ย ไม่เกิดมายังไงเนี่ย เกิดมาต่อหน้า โอ้โห เยอะจัด ยังไง ยิงยิงไปดิ ยิงไปดิ หมอบครับ หมอบไปก่อนครับ อุ้ยอุ้ยโอ้โห ออกซ้าย ไม่มีที่ให้ฮักหายใจ <laughs> ไปช่วยยึดบีก่อน อุ้ยจุ๊บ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 เรียบร้อยครับ ได้แน่นอน B โอเค B แตกแล้ว มาดิครับ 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 เอ้ยเอ้ย ยังไงเนี่ย เอ้ย ยังไงเนี่ย หลบก่อน <laughs> มึน เอามือเอาเพื่อนเพื่อน เอาเพื่อนโดน เพื่อนโดน อ่าเรียบร้อย อุ้ยอุ้ยหลบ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  ยังไง ยังไง แตกไปอีกหนึ่งครับ ยังไง แตกไหม แตกไหม แตกเราเนี่ยแหละแตก หัวแตกเลยครับ <laughs> อีกห้าสิบแต้มสุดท้าย เอ้ยเอ้ย ยังไงเนี่ย ไปเด้อ ไหนๆก็จะตายแล้ว ขอโยนระเบิดไฟก่อน <laughs> อย่างน้อยขอกันสักนิดหนึ่ง อ้าว มาเกิดตรงนี้ด้วย โอเค เอ้ยตึ๊ดตึ๊ดหลบเข้ากล่องไปได้ แลกจุดยึดแล้วมั้งเนี่ยตอนเนี้ย ชัวร์ เอาเด็กโอ้โห โดนกับดักวาง <laughs> ไม่ไหวแล้ว ดูทรงไม่ดีแล้ว สงสัยต้องงัด operator skill มาใช้แล้วยิงไปดิครับ โอเค กันได้อยู่ กันได้อยู่ วิเข้ากล่องมาเนี่ย โอ้ไม่ใช่เข้ากล่อง ตกใจนึกว่าเข้ากล่อง โยนไปดีดักไปหนึ่งที กันซ้ายกันขวา โอเค แตกไปหนึ่ง สองมาสองสามตัว มาสองสามตัว โอเค ยิงได้อยู่ สามสิบแต้มสุดท้าย จะจบแล้ว จะจบแล้วอีกนิดนึง เออ ถ้าเกิดว่าใครโยนระเบิดควันนี่คือแบบ <laughs> มองไม่เห็นกันหมดเลยนะเนี่ย เพราะว่าแผนที่มันเล็กมากนะ ยังไงเนี่ย ยังไงเนี่ย เฮ้ย วีโดน วีโดนเอาดิควันร้อนแรงหรือ fire <laughs> ไม่ต้องยึด ไม่ต้องยึดกันแล้วจังหวะนี้ โยนระเบิดไฟกันอย่างเดียว <laughs> เอ้ยเพื่อนนี่หว่า อ้าวไม่ใช่เพื่อน <laughs> ตกใจเห็นชื่อขึ้น อันแน่ โอ้โห ตรงฐานเขาเลยนี่หว่า อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวจะจบแล้ว สิบกว่าแต้มสุดท้าย ยังไงโยนดักไปก่อนไม่ให้เขามาบุก อ้าว มาเห็นข้างนี้ก็แตกเลยครับ ขวาก็มา ซ้ายก็มา ยังไง ขวามา แตก เอ้า ลูกหมด ลูกหมดนิดเดียว นิดเดียวเอ้ย โอเค support เพื่อนได้ ยิงต่อเนื่องไปอีกที ยิงต่อเนื่องไปอีกที ลูกหมดกลางทาง เออ เจ็ดแต้มสุดท้าย เจ็ดแต้มสุดท้าย วิ่งครับ วิ่งครับ จังหวะนี้ เอ๋นิดเดียว สี่แต้ม สาม บุกเลยแล้วกัน บุกเลยแล้วกัน เอ้ย โอ้โห วิ่งผ่านหน้า วิ่งผ่านหน้า เออแล้วโดนยิงหลังตาย แล้วก็จบเรียบร้อยผม บอกเลยว่าใครอยากฟาร์มเวลปืน ตอนนี้เนี่ยด่าน Shipment เนี่ยถือว่าเป็นด่านที่ฟาร์มดีที่สุดแล้วนะ บอกเลยว่าเวลปืนเนี่ยพุ่งกระฉูดเร็วมาก เพราะว่าเราสามารถฆ่ากันได้เร็ว พอฆ่ากันได้เร็วปุ๊บ EXP ก็จะขึ้นเร็วตามไปด้วยนั่นเองเนาะ แล้วก็เข้าประมาณนี้ผมสำหรับการอัปเดตกิจกรรมพิเศษในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นี้ผมที่ใครอยากฟาร์มเวลปืน ตอนนี้เนี่ยได้เวลาอันดีเลยผมแป๊บๆเวลขึ้นตันทันทีนะ อยากเล่นปืนกระบอกไหนก็เล่นเลยถึงแม้ว่าจะฆ่ามาเยอะเวลปืนก็ยังคงได้เยอะอยู่ดีนะเพราะว่าอย่างน้อยๆเราใช้ปืนกระบอกนั้นฆ่าเนี่ย EXP ที่เราได้จาก assist เนี่ยมันก็เข้าปืนด้วยนั่นเองเนาะ และเหมือนเดิมใครชอบคลิปดีๆแบบนี้มีสาระความรู้แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันได้นะครับผมช่อง channel YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมกับผมก็ไปแล้ว ปิ๊บ